อลบันชาเน่หน euh ังมาคาทุลิชิมเรียริโอโรสเรเรจูร์ชัยเวดังสังติทิเทลามีคริสตออวอร์กังมิสฮัลอาเภออังเซเบซันเช่ปลาเซปงาดงชาอามีดัสาริโอคันเนจูร์คามูลางนังรกาพันรามชังเบพันมันกรกสังคะงาคัมเ 그레이롱사폐는마아칸폐예수그리스도카사님나탄님그리스도안에서상쇄플하세요구마아상남주여어정마리아타사미공이나가야마원강맞담근차다봄시시부이나흠양마 สุภมงสังติอาหมินอัชมนีวานิตาชิยังเคนิสุนามีมุลังคางามีนอัเพเกรงสังออปังพายังโดงามีชิรีนังสุชิรีสังภังเอลัมรัตโุทธภงบังชาเคนิอังกรานตีไดอสันเชียพลาเซเกรคัดสังกุนาคามสันเชว์เวคัดชเน East ันเชื่อสังริชังเบววิสุทธะทิอันเลียย่ดังเทมราิชังเบสังชนัยชี่ยังสังรริอรรถทิขสุนไดเตศลภัทเนชาสิลุเนยารังชังเบสังมาคามีอามนังเพยซูอ่จุลถา มูลังชาลักเออเพนมากรยนาบุงสังชันเชิดเดือุระชายนามมเดนตะจุดามูลังชลักนาเนตเอียดเดระกาชุมตะกิดลาอัลดานิยรัมนึงมาะไรเวอัมลัมอาลัมเตนีนึมาคาสังเอซีดาชา อาางีหนึ่งมาขะสังนาเลอานีเวมราีหนึ่งมาอีชุดนายพาเดหนึ่งมามราีสังกเอชุดนาดาชตลอดรายังสังหนึ่งมาเมชูชานมกัมมาชลาเวตังรังเคนีเชลุดตาชาอะเมน อเวมาริยาเจจูนังตันเอสนีนานังไกรเพออเลิสมารีรีอีดังเทตตาณาอิชิตอีกานเอโลโนเวนาผัวตองชาอาสัมเรเพเยซูอีกือิชิตอีกานโลโนเวยสันเชว์เวมาริยากไรอังเมอคัดกูชิลามิถุตากูนุ่มาอเลชัยรีดผัดอจูราเรนเนมาชาอาเมน ุกุลไซวาค่ะอเพอังเซเพเชฟลาเซไรค่คชุกุลเชริงเวลาอัลดาร์น้ลรดน้ำพังเคนีอัลเดทิดาชาอากัเคนีกูเตสิละพัดกุลชริงเวลาอัลดาร์อเมนนานีนางนานีทะชนีเวทบุลังสังขามมทุรีพงดังสังจะดมจังลัว้บุลังสังามทุทดะมลังบุษากาเบรียมาริยาขาสังบุลังสังขาระชาเว ข้าที่ชดนิสับีสิสั่งดำจังลำไหวยาสีทาเนนึมาเยียมามงกันมงเซินล้นน้ำะัดน้มงเซลเว้นน้ำตะพัดประสาชีเวน่านสือเซรีสังเบสิชันด้นน้ำตะพัดเล็ดรายังเขนีดุชีร้นน้ำตะัดรกอังเมมาริอาวัาเคนีที่ตช้งอ้ังเพยสือ่าิมินสีลไหว ทังเพยเยซูออจูรค่ะมลังชาลักเออเพนึนงมากรายนาบุงซังชันเชเดอะบุรชายนามงดันอัทุตามลังชาลักนันด์เอีดเดแะกะชมธาอืละอัลามีอารัมนงมาชาไเวอัมลัมอาลัมเอนีนงมาขะสังเอซิดาชาอซางีนงมาขะสังนาเลอาอีเวมาราดี นึ่งมาอีชุดนายพาเดือหนึ่งมามารีสังเกตเอชุดนาดาชาตลอดรายังสังนึ่งมาเมเชุรสานีมะกัมมาชลาเวตธรรมเขนีเชลุตัาชาอาเมนอาเวมาริยาเจจูนังดันเอสเมนานังไกรเพอเลสมารีรีอีดังเทธานาอีอิชิตอีกันเอลโนเวนาพัวตองทาอา 삼래폐예수이구이시카이가노에산시웨마리아그라이아멘아카트실암르트오타고님마아레샤리더파트아주라님마사아멘 ชุกุนไซวาค่ะอเพอังเซเพสันเชฟลาเซกรายคาุกุนเชิงเวลาอัลดาร์น้ำัดน้ำพังเคนีอัลเดอทูเดชาอาคขเคนีกุเศสิลพัชุกุนเชิงเวลาอัลดาร์อเมนโออักขงเคเยซูอานึ่งมะมาริซังเอชชนอาชามาราดึงจงเคนี

บูลัมชังคามาทนีชาเกรอังเมมาริออีออนตสังไปซืมองเวนลูคาิถบีเซที่สีแคนบีเซนีสีสั่งตดจังลำวายยาสีชาเนชมมเรียกโอเพอีเววอชอร์เดนพนสิที่ชันมุงเซลเวเด้ลำตะผ่านน้อคังเพเยสอเทรีอีเวช่งชูพดารีชังเบชมรมรายังเรรสั่งลาวาลลุนโชาเวดพัดเะนีส่ฉีลุนลำตาอเมมาริอาหมดาะแนีที่ อขังเพยเยซูข่าเรื่องชิลามันคังเพย์เยซูอจูรุตข่ามุลังทารักเออารเพย์มากรายนาบุงสังชันเชิดอดบุลลชายนาโมงดันลาทูดามุลังทารักนาเนตเอี๊ยดือเกาชุนทาเอืลาอาดามีอารัมเนมมาชาไรเว อัมลัมอาลัมเตนีนังมะคัสังเอสีดาชาอัสังีนังมะคัสังนาเลอานีเวมรารีนังมาอิชนายพาเดนังมะมรารีสังเุเอชนนาดาชาตเลระยังสังนังมะเมเชุชานีมะกัมมาชลาเวตัมรังเคนีเชลุตตาชาอาม อเวมาริยาเจจูนังตันเอสนีนันนังไกรเพออเลสมะเรรีอิดังเทตตานาอิอิชิติการเอลุหน่อยนาบัวตงชาอาสามเรเพย์เยซูอิเกอิชิติการดลหน่อยฉันเชวมาริยาไกรอเมอากาศเกอชิลัมฤทุธาเกอเนมะอเลชัยรีดาพันอจูราดิเนมาชาอาม ชุกุนไซวาค่ะอเพออังเซเพสันเชฟปลาเซกรายคชุกุนชริงเวล่าอัลดาร์น้ำลัดน้ำพังเคนีอัลเดอทีเดชาอัคกเคนีกุเตสิละพัดุกุนชริงเวล่าอัลดาร์อเมนโออาคังเพเยซูอานึ่งมามรารรสังเอชุดาชามราตุงจงเคนีนึ่งมาคาสังเอชั้ดาชาคลาเซริคาสัง บูลังมงตัน่ะเดกงาสโรสีรูเวทาบูลังชังคำชุชุนชคังเพเยสุนื้เป็นเห็นโยนีนาขอยังชูโอเวดูข้านี้ฉดนิเซนีสีแคนีนิเซชุมสีสั่งดันจังลังไหวยาสีชานจ้อชรามันแวะนำชังรีชังเบนเอวังชีลนเนอดึงมันลองสั่งยังลนลำน้ำไรเนดเอดูสวนชีลนลำตายาสีแคนี้อเมมารียวุชาแคนีที่เดชังอจูรเลชีล ไข <means> ังเพยเยซูออจูรุตข่ามูลังทาลับเออาร์เพนังมากรายนาบุงซังชันเชดืออคือละใช้นามงดันละชูด่ามูลังทาลับนันเดนเอีเดืระกัดชมทาเกดละอาลดานียรัมนังมาชะายเวอัมลัำอาลัำเตนีนังมาคาสังเอซีดาชา อสางีหนึ่งมาคะสังนาเลอันอีเวมรารีหนึ่งมาอีชุดนายพาดูหนึ่งมามรารีสังกอเอชุดนาดาชัานเลุตรายังสังหนึ่งมาเมชร์ชานีมะกัมมาชลาเวตังอรัมเคนีเชลุดดาชชาอาเมนอาเวมารียาเจจูนังตันเอสเมนานังไกรเพออเลสมารีรีอีดังเทธานาอีอิชตีกันเอลูโนเว นาพัวตงทาสัมฤเ e ย์เยซูอิกุอิศกิการโลนุยฉันเชเวมาริยากรอเมอขัดเกอชิลัมจูากเนมาอเนชัยรีดาผัอาจูราดิเนมาชาอามณกุลไซวาคะอภเพอังเซเพฉันเชพราเซกราคาสกุลเชงเวลาอัลดารน้ำลัดน้ำพังเขนีอัลเดอที่เดชา อาคาเคนีกุเดซิลาพาทซุนกุนเร็งเวลาอัลดาร์อาเมนโออาคาเคเยซูอานัมมามรารีซังเอชันดาษามราดัมซุมเคนีนัมมาคาสังเอชันดาษาพลาเซวิคาสังมูลามงตันคาเดกงกาสาเทวานะนาอัดชาสาเจจูรารีซังกวานะเอชลาบุสาอาเมน รัศมีเวถาตบุลัมสังฆะมาช่วยีชอร์ทำเน้เพลางน้องงมชุมถาเเลเวดูค่านี้เถิดชิงฤียาศีถานื้ีลังเรดีใกลปัญญีถาอับด้งชีเนื้อตะสมชีล้นลำตะผันน้ำแต่สีตะพัดมุตันตะัดอดเดมริงตะพัดอาจุสีเวสีลังเรดีลุลัมตะพัดอเมมาริอาวละเคเนิตะชังอังเซเพเยซูขาทังอนตชายทังเพย์เยซูอจุริทามูลังชาลัพเออาร์เพนมา นาป่งสังฉันเชเดือัตภลชายนาอมดันละทูดะมุลังทารังนดเนเอีดือระกาฉุนทาเกิละอัจจะนรันึ่มาทะายเวอัมลังอาลังเอีหนึ่งมาขะสังอิสีดาชาอสังีหนึ่งมาขะสังนาเลอานีเวมราดี นึ sprout Finally, sprout jelly, German, volumes, right ่งมาอีช right ุดในพาตืน right ึ่งมามารีส hmm. ังคือเอชุดนาดาชา์ตลดรายังสังนึ่งมาเมชุชานีมักัมมาชลาเวตัาลังเขนีเชลุตดาชาอาเมนอาเวมารียาเจจูนังตันเอสเมนานังไกรเพอเลสมารีรีอีดังเทธาหนาอิอิชติกัรเอลูโนเว 나부어덤타참례폐예수이그이식이가로노에산신웨마리아 ไกลอังเมอักตูชิลัมฤทูธาตูนมมะอเนชัยรีดพัตอจุระริเนมาชาอเมนชกุลไซวาค่ะอภเพอังเซเพกันเชลาลาเซไกลค่ะชกุลเชิงเวลลาอัลดารนำลัดน้ำพังเคนี้อัลดอทิดชาอักเขนี้เกือเตศิลปะชกุลเชิงเวลลาอัลดาร์อเมนโอองคังเพเยซูอาเนมมะมารีสัง 阿拙那沙布拉登中提尼登玛卡桑阿昌达沙克拉塞里卡桑摩朗蒙坦卡德贡阿沙提瓦那那奥达沙沙 Jeju 拉里桑瓦那阿舍拉布沙阿门。 รซีลูเวตาตบูล้ำสังขารผวาชดลองชาเพย์เยสุสังกำลังชมจิมโนยังอารายังโอเวลูกค้านี้จดดีเซีุดสีสังตัดดังจังลันไหวยาซีทาเน่ตัชามขดอาคมเวอันนำจังรีชังเบเกรกชังนี้ตัช้าซาตับังลัมตัพักที่บุยเวอันนำชังรีโอพลาเซรีอจูร์ตตับังลัมอนนาชีเวพลาเซรีจะมีมงดันซำยังมรดันซีชีเวพลาเซรีมุ่งเสริมโยเวเกรม์มงดันชาถุอล้นลามระ เมมารียวอ่นตะเคียนที่จะทำอันเซเพเยซูข้าสามในชใยอาเวมารียเจจูนังดันเอซมีนานังไกรเพอเลสมารีรีอีดังเทตาไนอีเชตอีกันเอลูนเวนาผัวตองชาอันสามรเพเยซูอีกืออีเชตอีกันลูหนเวสันเชื่เวมารียาไกรอังเม ขาดเกลชิลามุตุธาเกลนืงมาอเลชัยรีตะผัดอจูราเรนิมาชาอามันอาเวมาริยาเจจูนังดันเอสเมนานังไกรเพอเลสมาเรีรีอีดังเทธานาอีอิเชตีกันเอโลนเอนาพัวตองทาลสามเรเพเยซูอีกลออิเชตีกันารโนเอ สันเชวญเว m a r i ไกลอังเมอักตูชิลามุตูถากนึงมาอเดชายรีตาผัดอจิราริเนมาชาอเมนชุกุนไซวาค่ะอเพอังเซเพฉันเชิพระเศตรค่ะชุกุนเริญเวลาอัลดาร์น้ำลัดน้ำพังเขนีอัลเดอทิดาชาอักเขนี้เกเตศิลป์ัดชุกุนเริญเวลาอัลดาร์อาเมน အိ o, ုအထံ PY စာငမမရာရီဆောင်အ e ေချနာစာမရာဒ um ုံစုံခေန e ီငမခါဆောင်အေချန်ဒါစာပလာစီရီခါဆောင်မူလမုန်တန်ခဒီကောမနစာဒေဝနနာဝဒစာဂျ e ေဂျူရီဆောင်ကိုဝါနအေရှလာဘင်းစာအာမင် ซาลูเวขอข้าแม่แตชาสาเมนุชีเวอเมมาริยาเอนาเนลนึ่งมาอกรินชานึ่งมาออลุ่ชีระทบองฉมัดชีราเอเอ,เอ,เอย์ย่าตดกก้าวสามองคาสังลงมาเวเอวะาอออังซืออังเซรีนึมานานาซังโคชยัยนาริงนิมชัยเอ,เอ ยาลองโยนสีท e um, ิวังเคนีเรลาเวชาอยนาสังโคชัยเวรานึงมาออทะเลเมนาออตชาสามาเข้าตัวดีชงเน็ตมาสัมสังนึงมายังสังนายูรายาวังสามงเคนีโดชีร่าอิตกับนาอัลวะตรงยังเคนีเนเซเพเยซูออบันดีสังเดทันอัสฉร เชาซาเมนินชีชงเลดันเอซินเวชมโยจึงคอนเซปต์มารีองคริสตูอ่ะจะคำาริซังหนึ่งหมายอโทชีลุนลำตัวผนการไอชันเชเวอเมมารียเอหนึ่งหมายจะพัดอะจูอราหรือมินติบังชาชังเบติดืออจูหรือนี้อภัเบรกสังเวนานเซลองซาเพหนึ่งหมานางจิตืออ๋องอังเนชียงเทย สีลพัดป็นชะนังเซิงเวมุงเซลองอิชุดอีกันสังเอซิบูชาเวไร่ชันเชวเวชุมยอดจึงมารียอโรรสเรียอจอลคงบังกุมลาฤีสังเดตามอาจารย์เนอเวจอลคงบังกุมลาฤีสังสันตะกุมรุนลำนังเวตะคำข้าสังสันตะกุมรุนลำเจจูสังเอซิดาษะ เวรชันเชเวชมโยอาจารย์มารียโอโรสรโอโจฟุมฟังกุมลาฤาษีสังแตตามอาจารย์นี้เวโจฟุมฟังกุมลาฤาษีสัสันตะกุมโนลำหนังเวตะค้ำข้าสังสันตะกุ่มโดนลำเจจุสังเอซสตาชาหนึ่งมารดาผัสชังพังเพยซูคริสตูบุมชาเทนีอายราเรเนมไชยอเมน 크리스터 워킹 미사 앞에 앞세페 산세플라세 붕어동타 아멘